วัสดีนะครับ อยู่กับเมจ๋านะครับ นี่ ครับ เม ไปไหนล่ะ สาวน้อย สาวน้อย อยู่เชือกเดียวนะครับ เม ไปแล้ว พาเธอเดินเล่นนะครับ รีแลกซ์ ไปไหนอีกเมเอ้ย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ช่วงนี้พาเมจ๋านะครับ ออกเดินเล่นนะครับ ออกเดินเล่นนะครับ ออก จะไม่เบื่อครับ แมนบอเม ครับเม ไปไหนอีก ไม่มี แม่หนูไปไหนอีก ฮะ อยากไปเที่ยวไหนเมวันนี้ เม อยากเที่ยวไหนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีพี่เบนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เมย์ไปไหนอ่ะ อดเลยเมย์จ๋า อดอะไรครับพี่เบน อดหวานไม่กินเปรี้ยว อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไม่ถูกเลขใช่ไหมครับ หรืออดอะไรครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้คนนะครับ ดีใจกับคนถูกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนไม่ถูกนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว 80 นะครับ ออก 90 โอ้ เวลายังไม่ออกดูเหมือนง่ายนะครับ ยังไม่ออกเลขนะครับ พอออกไปแล้ว โอ้ย ดูเหมือนยากนะครับ น้องเมย์ พรุ่งนี้นะครับ มีงานเข้าอีกโมเม ไม่รู้จะรับไหวไหมครับ ถ้ามีพรุ่งนี้ มีคณะ อะไรครับททท.นะครับ การท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวครับพรุ่งนี้ มาชมการแสดงนะครับ ก็หลังจากนั้นว่าจะนะครับ จะนั่งช้างนะครับ ไป ที่วังทะลุนะครับ เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่นะครับ มาสอบถามนะครับ ไม่มีใครรับงานนะครับ มี2เชือก ขาดอีกเชือกหนึ่ง ต้องการเชือกเด็กๆรุ่นเมเม มาถามโมเมนะครับ ควานเขียวก็ นะครับ ก็ต้องจัดนะครับ ต้องรับนะครับ เพื่อโปรโมท นะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลยพรุ่งนี้นะครับ ต้องรับงาน ไฟจำเป็นนะครับ ถ้ามีไฟบังคับ <laughs> เพราะว่า ก็ต้องการช้าง3เชือกนะครับ ไปวังทรุ โมเมก็เป็นตัวที่เลือกไปคัดเลือกนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็ เมมาฝั่งนี้เนี่ยหญ้าเยอะฝั่งนี้มา รับงานไปแล้วเมพรุ่งนี้หนูไหวไหม โมเมไหว ควานไหวเมก็ไหวครับ หนึ่งถ้ารับก็ดีหนึ่ง เธอจะได้มีประสบการณ์นะครับ เธอจะได้มีประสบการณ์ช้าง ประสบการณ์ในการออกพื้นที่ข้างนอกนะครับ อันนี้คือข้อดี ข้อเสียคือ <laughs> จะเหนื่อยหน่อยเม ถ้าเม <laughs> ก็ ถือว่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ค้นหาประสบการณ์ พรุ่งนี้ครับ อันนี้ควานเขียวพูดถึงหมายถึงพรุ่งนี้นะครับ ไฟจำเป็นนะครับ น้องเมย์เนาะ น่าจะกลับมาทันอยู่ครับ กลับมาช่วงเที่ยงบ่ายโมงก็มาถึงแล้วครับ เสร็จงาน สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี งานแสดงโชว์น้องโมเมน้องเมย์ขอบคุณนะครับ พี่เบนขอบคุณนะครับ ดีนะครับ สาวสวยเมย์สู้ๆขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้ครับโมเมนะครับ รับบทนะครับ โปรโมทนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดตัวเองครับพรุ่งนี้นะครับ รับบทเป็น <laughs> ให้นักท่องเที่ยวนั่งบนหลังครับพรุ่งนี้ จะปฏิเสธก็สองจิตสองใจครับ ก็เลยต้องรับนะครับ เพื่อจังหวัดตัวเอง อันดับแรกคือเพื่อโปรโมทจังหวัดตัวเองนะครับ อันดับที่สองก็เพื่อตัวเองนะครับ อันดับแรกอันดับสองนะครับ เพื่อตัวเองก็คืออยากเพิ่มประสบการณ์ให้น้องโมเมครับ แล้วก็อยากหาประสบการณ์ให้กับน้องโมเมนะครับ ถ้าเรายิ่งแต่กลัวนะครับ เราก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ ใช่ไหมเมย์มี3เชือกครับที่ไป มีเท่าที่ทราบนะครับ มีพังทองใบเชือกหนึ่ง แล้วก็แพนด้า พังแพนด้า เอ้ย แฟนด้า แฟนด้าครับ อีกเชือกหนึ่งครับ ทีนี้เขาต้องการเชือกรุ่นๆนะครับ ก็คือเด็กๆวัยโมเมครับ เขาก็มาปรึกษาควานเขียวนะครับ ควานเขียวก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ <laughs> นะครับ <laughs> มีอีเวนต์ทั้งวันเลยเมย์ <laughs> ครับ ใช่ครับ มีอีเวนต์ทั้งวันเลยพรุ่งนี้ครับ ได้กลับมาทันนะครับพี่เบน กลับมาทันไม่เสียงานครับ ไม่เสียงานพรุ่งนี้นะครับ ถ้า <coughs> พี่เก่งจำได้ตอนที่โมเมเดินไปตอนนั้นแหละครับ ตอนงานบวชนะครับ ที่ไปกับแซมสันนะครับ ที่เดินกับแซมสัน แล้วก็มีกี่เชือกครับ 3-4 เชือกครับ งานบวชครับ ที่ว่าเดินไปวังทะลุครับ จะประมาณนั้นนะครับ จะประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้ควานเขียวสาวเมย์และน้องๆช้างทุกเชือกขอบคุณนะครับพี่อาหมอย วิ่ง4 คูณ 100 เมตร <laughs> โอ้ ไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับ ควานเขียวกลัวอะไรครับกลัวแค่ร้อน ช่วงเวลานั้นเขาแสดงเสร็จครับร้อนแน่ๆครับ ครับสุดยอดเมย์กับควานเก่งอยู่แล้วค่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปทางพี่เบนนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ไอ้ที่ติด แถวข้างหน้าเธอนี้เธอเอากล้วยทานะครับนี่โมเมครับเธอเอากล้วยถูนะครับ เศษนี้ครับ เอ้า ดูครับนี่ครับคือเศษกล้วยนะครับนี่ <laughs> ไปกัน3เชือกครับพรุ่งนี้ ป้าไปด้วยเด้อเม <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์ไปด้วยครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมทุ่งนานะครับ โอ้น้องเมย์ เมย์ไปไหนน่ะ เมย์จ๋า แล้วพี่แยมนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวพรุ่งนี้ <laughs> ครับ ไม่ใช่แค่ถูแค่หน้าครับกล้วยครับถูขาด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ขาก็ติดด้วยครับดูครับติดกล้วยครับนี่ เอาไปกินฝั่งนู้นไป เมย์ ไม่ใช่มด นะครับ ตั้งแต่นั้นมาไม่ใช่มดเต็มแยงช้างแล้ววะเมย์ป่านนี้ <laughs> ไม่เคยนะครับไม่เคยใช้บริการนานแล้วครับแยงช้าง โอ้โห ดูโมเมอ้วนขึ้นนะครับ เมย์ มา ไปเที่ยวไหนต่อนี่ โอ้ ช่วงนี้ น้องๆ ช้างทำไมเงียบจังเมย์ มองไปฝั่งไหนไม่มีช้างเลยครับ มองไปรอบด้านนะครับ ไม่เห็นช้างเลยครับ มีแต่ช้างผูกไว้ หนึ่งเชือก สองเชือก สามเชือกนะครับ ไม่มีเดินเลย ซุ้มหลังคาเขียวเขาเดินไหมเนาะวันนี้ นะเมย์ เขาหยุดอันนั้นแล้วบ่ เขาหยุดออนไลน์หรือยังเนาะ กินฝั่งโน้น บุญทองไม่รู้เป็นยังไงบ้างครับ บุญทอง อิสระนะครับ อิสระจริงๆ โมเม โมเม ไปไหนต่อเมย์ จะไปไหนอีกเมย์ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ